สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของ ฟังก์ชันในภาษา Python นะครับโดยจะพูดถึงเรื่องของการ return ค่านะครับ ปกตินะครับฟังก์ชันเนี่ยครับเวลาต้องการที่จะส่งค่ากลับไปให้ผู้เรียกใช่ไหมครับเขาก็จะใช้คำสั่ง return นะครับ ก็อาจจะสมมุติเราเขียนมา def นะ def มีการประกาศฟังก์ชันมาอันหนึ่งนะฮะชื่อใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็มีการคิดคำนวณนะเสร็จแล้วก็คืนค่ากลับไปนะครับ ปกติแล้วการคืนค่าตรงนี้ก็จะ ส่งค่ากลับไปแค่1ค่านะครับ เช่นส่งตัวเลขกลับไป1ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในกรณีนี้ครับกรณีที่ว่าฟังก์ชันตัวนี้นะครับต้องการจะคืนค่ากลับไปมากกว่า1ค่านะครับ เช่นบอกว่าฟังก์ชันของ การหารากของสมการกำลังสองนะครับ เช่นที่มีสูตรตามนี้นะครับ สูตรว่าลบ b นะครับ แล้วก็ บวกลบ นะครับ root b กำลังสองลบ 4ac อะไรนะครับ แล้วก็หารด้วย 2a นะครับ คือ รากของสมการกำลังสองนะครับ ที่อยู่ในรูปนี้นะครับ ax กำลังสองบวกอะไรนะ bx นะครับบวก c ใช่ไหมครับ เท่ากับ0เงี้ยนะครับ มันจะมีอยู่2คำตอบนะครับคำตอบแรกคือคำตอบที่เอาลบ b เนี่ยไปบวกกับก้อนนี้ นะครับ อีกคำตอบหนึ่งก็คือลบ b ลบด้วยก้อนนี้นะครับ2คำตอบ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราเขียนฟังก์ชันของการหารากของสมการกำลังสองถูกไหมครับ เราก็อาจจะตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็น def นะฮะ quadratic นะครับ แล้วก็ รับพารามิเตอร์3ตัวนะก็คือ a b แล้วก็ c นะครับ คราวนี้ตรงนี้มันต้องการจะ return ค่ามากกว่า มันต้องการ return 2ค่าถูกไหมฮะก็คือค่าแรกคือค่าที่เป็นบวกนะ อีกค่าหนึ่งก็คือเป็นค่าที่เป็นลบนะถามว่าทำยังไงนะครับคำตอบก็คือว่าเราก็ใช้ tuple เข้ามาช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวเขียนโค้ดดูนะครับ ไปที่โปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็เขียนโค้ดนะครับ ก็ประกาศเข้าไปครับ def นะครับ quadratic รับ3พารามิเตอร์นะฮะ a b c นะครับ คราวนี้ก็ มี2คำตอบนะครับก็จะ return นี้เข้าไปครับ return ลบ b นะครับ บวกนะคำตอบแรกคือเป็นบวกถูกไหมฮะบวกกับ square root นะครับ อันนี้ ต้อง Import เข้ามาก่อนนะครับ format import star เข้ามาก่อนนะครับ square root ของ b กำลังสองนะครับ b คูณ b นะลบ4คูณ a คูณ c นะทั้งหมดหารด้วย2คูณ a นะฮะหาร2คูณ a นะครับ อันนี้คือคำตอบแรกนะครับ แล้วก็ คำตอบที่2นะครับ ก็คือเป็นกรณีที่ว่าตรงนี้เป็นลบใช่ไหมครับ เราก็เอาทั้งก้อนนี้นะครับ มาก๊อปไปนะครับ แล้วก็ ใส่อีกคำตอบหนึ่งเข้าไปครับคำตอบที่2นะครับ ก็เปลี่ยนเครื่องหมายบวกตรงนี้เป็นลบครับ นะครับ มันก็ถ้าเราดูนะครับก็คือ ตรงนี้ครับลบ b บวกก้อนนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือลบ b ลบ ก้อนนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่วงเล็บครอบไว้นะครับ ให้เป็น tuple นะครับ ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเขียน มาเป็นสองบรรทัดดีกว่านะครับ อย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ก็สังเกตว่าที่ต่างกันคือตรงนี้บวกกับลบตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับ ก็ลองเรียกดูนะครับ ทดสอบดู นะอันนี้ผมก็เอา ตัวอย่างนะครับ จะบอกว่าแต่จะ หา ว่า x กำลังสองนี่นะครับ บวก 3x ลบ4เท่ากับ0เนี่ย x คือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เอามาจากเว็บ purplemath.com นะครับ purplemath.com ครับก็ เรียกฟังก์ชันดูเลยครับ ก็เรียกครับ quadratic แล้วก็ส่งค่าเข้าไปครับสัมประสิทธิ์ก็คือ1นะครับ3แล้วก็ลบ4นะครับ abc เป็นค่าตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ปริ้นค่ามาดูนะครับ สั่งรันนะครับ คำตอบก็คือ 1 กับลบ4นะครับ ก็ลองแทนค่าดูนะครับ ถ้าเป็น1นะครับ x เป็น 1 ก็ได้เป็นแล้ว กรณีที่ว่า x เป็น 1 นะครับ ถ้า 1 ก็คือได้เป็น1บวก3ลบ4นะเท่ากับ0จริงนะครับ ถ้า x เป็นลบ4ล่ะนะครับลบ4ก็เป็น16นะครับ บวกกับ12ลบ4นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ อันนี้16ลบนะครับ ก็ได้เป็น0นะครับ ก็จริงนะครับ ก็2คำตอบนะครับ ก็เป็น 1 กับลบ4นะครับงั้นเราก็ใช้ tuple นะครับ ช่วยนะ ถ้าต้องการจะ return ค่ากลับมา มากกว่า 2 ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอามาเหมือนกับเอามาห่อไว้นะครับ ใน tuple ให้เป็นชิ้นเดียวก่อนนะฮะแล้วก็ ค่อยส่งค่ากลับไปนะครับ การห่อก็ใช้เครื่องหมายนี้ครับช่วยนะครับ เครื่องหมายนี่ครับวงเล็บตรงนี้นะครับ แล้วก็คอมมาตัวนี้ นะครับ